สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ วันนี้นะครับ Tatuga Class ของเราจะมานำเสนอฟังก์ชันใหม่ครับก็คือฟังก์ชันการตั้งค่าคะแนนพิเศษนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนาะตอนแรกเริ่มนะครับ Tatuga Class ของเราเวลากดให้คะแนนพิเศษเนาะจะเป็นบวก1นะครับผมถ้าต้องการอยากจะบวกคะแนนมากกว่านี้หรือลบคะแนนนะครับก็ต้องมากรอกเลขตรงนี้ถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้ครับเราอัปเดตฟังก์ชันใหม่สามารถกดตั้งค่าสร้างคะแนนที่ต้องการจะให้ล็อกไว้เลยได้ครับผมเช่น สมมติว่าต้องการจะสร้างคะแนนส่งงานไวใช่ไหมครับแล้วก็กดสร้างคะแนนตามปกติเลยนะครับผมจากนั้นครับตรงเลขตรงนี้ครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ครับผมสมมติต้องการอยากจะบวก 5 คะแนนนะครับผมทุกครั้งที่นักเรียนส่งงานไวจะบวก 5 คะแนนเสมอ ก็ใส่เลข 5 ลงไปแล้วกดสร้างได้เลยครับผมเท่านี้ครับก็จะเป็นการสร้างครับผมบันทึกค่าคะแนนตั้งต้นไว้แล้ว ทุกครั้งที่กดปุ่มนี้จะบวก 5 คะแนนเสมอนะครับผมจาก 10 บวก 5 เป็น 15 เรียบร้อยแล้วนะครับกดลบคะแนนก็ได้เช่นเดียวกันครับผมกดด้วยการกดสร้างคะแนนนะครับถ้าเหมือนเดิมเลย สมมติคราวนี้เป็นส่งงานช้าเนาะก็ตั้งเหมือนเดิมครับผมเป็นส่งงานช้านะครับส่งงานช้าคราวนี้ครับผมอยากให้ลบคะแนนก็ใส่เครื่องหมายลบลงไปครับจากนั้นใส่ตัวเลขลงไปครับเช่น ต้องการอยากจะลบคะแนนนักเรียน 3 คะแนนทุกๆครั้งที่ส่งงานช้าก็ใส่ลบ3ลงไปกดสร้างครับผมทุกครั้งที่กดส่งงานช้าครับก็จะลบ3 15ลบ3เหลือ 12 นั่นเองนะครับลองไปใช้ดูนะครับ